ใครเป็นแม่บ้านเป็นพ่อบ้านนะเริ่มต้นตั้งแต่ใครเป็นแม่บ้านเป็นพ่อบ้านในห้องนอน
อ่า อ่า
แล้วเราก็ออกไปห้องนั่งเล่นแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปในครัว
อ่า
โอเค
เอาในห้องนอนก่อน
ห้องไหนก่อน
ห้องนอนเลย
นอนเลย
อ้าว คุณถามใหม่นี่มันไลฟ์ครั้งแรกที่ VT จะพูดตรงไปตรงมาผ่านทางไลฟ์นะฮะ คุณลองดู คุณลองดู ถามมาถามมา
โคตรหวาดเสียวเลย
ถามมา คุณวูดดี้ครับ
เป็นโอเด้ครับ
อ่า
เป็นเกย์เนี่ยกับคุณโอ๊ตเนี่ยใครเป็นผู้รุกใครเป็นผู้รับใครเป็นเมียใครเป็นผัว
อ่าคะ
ก็ บางวันผมก็ลุก บางวันผมก็รับนะฮะ
โอ๊ต
บางทีก็ผลักกันลุกผลักกันรับ ผัดไปผัดมาผัดไปผัดมาจนจะต้องตอบว่าพวกเราคือพวกผัดไทยครับ
ตายแล้วไปกินผัดไทยประตูหลังกันเนาะ
เปล่านะ ประตูผี
ประตูผีอ๋อ
ประตูผี
อ๋อ
คนละที่
อ๋อคุณวูดดี้คะลอง
ดังนั้นเวลาผม
จบไหม
จับก้นวีทีดูหน่อยได้ไหมคะ อ่า <laughs> อ่า
บอกมา
จากประสบการณ์ในการจับบั้นท้ายชาวบ้านที่น้อยนิดมาก ของ BT เนี่ยไม่หลวม
กางเกง
ค่อนข้างจะแน่นในระดับหนึ่ง
โอ้ เหรอคะเหรอคะ
แต่ยังจะเข้ายิมได้